ดูเรื่องของเงินดิจิตอลวอลเล็ตกันหน่อยนายกรัฐมนตรีเนี่ยถึงแม้ว่าจะไปภารกิจไปเวทีอินเตอร์อะรอบสองละก่อนหน้านี้ก็คือของ ยู เอ็น รอบนี้ก็คือของ เอเปค ใช่ไหมครับแต่นายกเนี่ยก็พูดถึงเรื่องนี้นะโดยเฉพาะอย่างยิ่งการที่ใช้วิธีการออกเป็นกฎหมายกู้เงินพรบกู้เงิน ห้าแสนล้านบาทแล้วมันจะมีกระบวนการในการส่งร่างกฎหมายให้คณะกรรมการกฤษฎีกาเข้าครม.เข้าสู่ที่ประชุมสภาเพื่อโหวตนายกบอกว่ามั่นใจว่าด้วยความที่เป็นพรรคร่วมที่มีเสียงข้างมากและมีความมั่นคงของเสียงทำงานกันเป็นทีมเนี่ยเพราะฉะนั้น ไอ้นโยบายกู้เงินที่เป็นกฎหมายฉบับนี้เชื่อว่าผ่านแน่ๆแล้วมันก็อาจจะมีความล่าช้าเพราะอะไรรัฐบาลที่ผ่านมาเนี่ยคุณผู้ชมครับคือรับฟังความเห็นเพราะฉะนั้นมันก็ต้องนำไปสู่เรื่องของการปรับแก้เงื่อนไขอะไรต่างๆแล้วพอมันเป็นกระบวนการที่จะต้องผ่านสภงสภามันจะใช้เวลาคุณผู้ชมจนถึงเดือนพฤษภาคมปีหน้ากว่าจะได้เห็นเป็นเรื่องเป็นราวเพราะฉะนั้น คนไทยที่เข้าเกณฑ์จะได้เงินดิจิทัลเนี่ยอาจจะต้องรอจนถึงกลางปีหน้านะครับทีนี้นายกรัฐมนตรียืนยันว่าตอนนี้ประเทศไทยเนี่ยอยู่ในช่วงวิกฤต ที่จะต้องมีการกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วนายกบอกผมเนี่ยมาจากพรรคเพื่อไทยเพราะฉะนั้นสโลแกนหาเงินได้ใช้เงินเป็นครับ
ผมมั่นใจว่านโยบายเป็นนโยบายที่ดี เป็นนโยบายที่เหมาะสมนะครับ แล้วก็ ผมว่าจุดเดียวเท่านั้นเอง จริงๆแล้วนะ ไม่ได้พูดถึงเรื่องเทคนิคไม่ได้พูดเรื่องกฎหมายนะ เพราะว่าที่รัฐบาลทำมาทุกอย่างถูกต้องหมด โดยเฉพาะยิ่งขั้นสุดท้ายก็ต้องผ่านกฤษฎีกา ถูกต้องไหมครับ ผู้ซึ่งผมก็มั่นใจว่ากฤษฎีกาคงจะให้ ข้อคิดเห็นมานะครับ ในเชิงที่เป็นบวกนะครับ ที่ทำให้เราสามารถทำได้
โอกาสได้เงิน
ผมก็มั่นใจนะครับว่าเสียงของผมเนี่ย อย่างเช่นพรรคร่วมรัฐบาลของผมเนี่ย
ค่ะ
นะครับ มีสามร้อยยี่สิบเสียง ผมว่าเสียงของผมมั่นคง นะครับ แล้วเราเองเราก็ทำงานเป็นทีม นะครับ ผมเชื่อว่าผ่าน
อ่ะเพราะฉะนั้นถ้าฟังนายกเนี่ยกฎหมายกู้เงินผ่านสภาได้แน่ทีนี้เรื่องของการปรับเกณฑ์ที่ทำให้คนที่มีเงินเก็บเกิน ห้าแสน บาทหรือมีเงินเดือน เกิน เจ็ดหมื่น บาทขึ้นไปก็ไม่ได้รับสิทธิ์นี้นายกบอกเข้าใจเห็นใจเหมือนกันเพราะอะไรเพราะบางคนน่ะที่มีเงินเก็บเกิน ห้าแสน เพราะว่าเขาเก็บออมมา
ค่ะ
เงินเดือนอาจจะไม่ได้ถึง เจ็ดหมื่น ด้วยซ้ำ
ครับ
เงินเดือนอาจจะเป็นหลักหมื่นต้นๆหรือกลางๆเงินเดือนไม่เยอะแต่เก็บเงินเก่งอะคนกลุ่มนี้ก็ไม่ได้นายกบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวจะมีโครงการที่จะเอามาให้คนที่มีตังค์ได้เอาไปใช้นั่นเรื่องของเอ่อ
อืม
e-refund เดี๋ยวจะว่าอีกทีหนึ่งนะครับทีนี้ถามนายกว่าแล้วไอ้เงิน ห้าแสน เนี่ยสรุปคือเอายังไงเอาง่ายๆเลยดูแค่ตัวเลขเงินในบัญชีธนาคารเพราะฉะนั้นดูแค่ตัวเลขนี้แหละ แล้วอย่างอื่นมันดูไม่ได้แล้วมันตรวจสอบไม่ได้ ต่อให้สมมุติคุณมีเงินเก็บสัก สองแสน
ครับ
แต่ทองหยองที่บ้านนี่มีเยอะแยะเครื่องพงเครื่องเพชรใครจะไปรู้อ่ะ
อ่า อันนี้ก็นับไม่ได้
อันนี้นับไม่ได้มองไม่เห็นเอาที่มองเห็นแล้วอยู่ในระบบก็คือตัวเลขเงินในบัญชีนะครับเงินเกษียณอ่ะถ้าเป็นเงินเกษียณบำเหน็จบำนาญถอนมาอยู่ที่บ้านเป็นเงินสดที่ใช้อยู่ที่บ้านอันนี้มันก็ไม่รู้ตรวจสอบไม่ได้แต่ถ้าเกิดมันเป็นเงินก้อนที่มารวมกันอยู่ในบัญชีแล้วเกิน
ครับ
ห้าแสน อันนี้ก็ sorry เสียใจด้วยคุณก็ไม่ได้แล้วตั้งต้นนับเนี่ย ดูกันยายนนะครับเอากันยายนที่ผ่านมา
อืม
ก่อนหน้านั้นยังไงไม่รู้นะเอาเอากันยายนเลยคุณผู้ชม
ครับ
เอากันยายนเป็นหลักเพราะฉะนั้นถ้าดูตัวเลขเข้าใจว่าดูเฉพาะในเดือนกันยามั้ง
ค่ะ
เพราะถ้ามาวันนี้เดือนนี้มันก็พฤศจิกาแล้วใช่ไหม
ถอนออกไม่ทัน
ไม่ทันแล้วอ่ะเพราะมันอยู่ในระบบตั้งแต่กันยาแล้วไง
ใช่
เอออ่ะลองฟังอ่ะอันนี้อันนี้คืออันนี้คือสิ่งที่นายกพูดนะครับแล้วนายกยังบอกด้วยว่าเรื่องของการออกเป็นกฎหมายกู้เงิน ใครแนะนำรู้ไหม
ใครฮะ
ผู้ว่าแบงค์ชาติครับ
เอาเหรอ
ผู้ว่าแบงค์ชาติก็ฉายภาพให้เห็นหนึ่ง สอง สาม สี่แล้ววิธีการที่คิดว่าดีที่สุดคือการออกเป็นพรบกู้เงินห้าแสนล้านครับ
เรื่องที่มาที่ไปของพรบเนี่ยพรบเงินกู้เนี่ยท่านผู้ว่าการธนาคารประเทศเป็นคนบอกเอง บอกท่านนายกนายกกู้เลยดีกว่า ขึ้นจากหกสิบเป็นหกสิบเอ็ด หกสิบกว่าๆเป็นหกสิบเอ็ดเป็นหกสิบสี่เปอร์เซ็นต์สบายมากเพดานอยู่เจ็ดสิบ ก็กู้ไปเลยเพราะถ้าเกิดกู้แล้วเรามาใส่ตรงดิจิทัลวอลเล็ตแล้วบวกกับโครงการอื่นๆเนี่ยถ้าเกิดว่าเราสามารถยกระดับของของ จี ดี พี ประเทศไทยขึ้นไปได้ สัดส่วนหนี้สาธารณะต่อ จี ดี พี ก็จะลดลงไปถึงแม้หนี้จะเพิ่มขึ้นแต่ว่าถ้าเกิด จี ดี พี เพิ่มขึ้นมากกว่า สัดส่วนหนี้ก็จะลดลงไป รัฐบาลนี้มั่นใจครับว่าเราหาว่าเราหาเงินเป็น
นายกยังคงมั่นใจนะฮะโครงการนี้เดินหน้าต่อได้แน่นอนส่วนฝั่งฝ่ายค้านอย่างคุณไหมสิริกัญญาครับรองหัวหน้าพรรคก้าวไกลก็เป็นหนึ่งคนที่ออกมาเคลื่อนไหวตั้งแต่ต้นๆว่าเชื่อว่าไม่น่าจะมีใครได้เงินหมื่นจากโครงการนี้
ครับ ไม่มีใครสักคนเลยใช่ไหม
ใช่เพราะคุณไหมมองว่ามันจะขัดกับกฎหมายนะครับเรื่องเฉพาะโดยเฉพาะพรบวินัยการเงินการคลังนะครับและที่ออกมาแสดงความคิดเห็นในแต่ละครั้งคือไม่เคยพูดคัดค้านนะแต่อยากจะรู้ว่าจะเอางบมาจากไหนที่ทำแล้วมันไม่ผิดกฎหมาย คือท้ากลับไปที่ฝั่งรัฐบาลเลยครับเอาอย่างนี้ไหมเปิดความเห็นของคณะกรรมการกฤษฎีกามาดูหน่อยสิที่บอกว่าเห็นชอบเห็นด้วยหรือจะเป็นรายงานการประชุมรวมไปถึงความเห็นที่นายกอ้างล่าสุดคือผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยเสนอเองให้ออกเป็นพรบกู้เงิน
เออ
เพราะลึกๆคุณไหมบอกเลยไม่เชื่อว่าผู้ว่าธปท.จะเสนอแนวทางนี้ครับ
วันนี้มีไปจนถึงว่าผู้ว่าธนาคารแห่งประเทศไทยเป็นคนเสนอให้ออกพรบเงินกู้ด้วยอันนี้เนี่ยยิ่งต้องดูคณะกรรมการ รายงานของคณะกรรมการชุดใหญ่เลยดูมติกันด้วยค่ะว่าลงคะแนนเสียงกันอย่างไรถึงให้ออกพรบเงินกู้นะคะดิฉันเชื่อมั่นว่า ทางผู้ว่าธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยไม่น่าจะไม่น่าจะเสนอแนวนี้นะคะเพราะว่าที่ผ่านมาทุกๆครั้งเนี่ยก็ออกมาคัดค้านมาโดยตลอดค่ะ เลขาคณะกรรมการกฤษฎีกาอยู่ในคณะกรรมการชุดใหญ่ชุดเล็กก็มีตัวแทนของคณะกรรมการกฤษฎีกาเข้าไปเช่นเดียวกันจะไม่มีใครเลยสักคนเลยเหรอที่ท้วงติงรัฐบาลในเรื่องนี้ว่ากำลังทำผิดกฎหมายอยู่นะคะถ้าคุณปล่อยให้รัฐบาลทำโดยที่ไม่ได้มีการท้วงติงเนี่ยดิฉันคิดว่าพวกคุณเองก็มีความผิดนะคะข้าราชการประจำ
คือตอนนี้ถ้าเราดูคำวิจารณ์เนี่ย
ครับ
มันย้ายจากที่ว่าประโยชน์ของโครงการมาที่เป็นเรื่องของการออกกฎหมายกู้เงินถูกกฎหมายหรือเปล่า
ใช่
ค่ะ
ตอนแรกก็จะว่ามันคุ้มไหมตอนนี้มันทำได้ไหมเออเรื่องของการออกกฎหมายมากู้เงิน
อืม
แล้วทีนี้เนี่ยสิ่งที่คุณสิริกัญญาพูดก็คือว่าพอรัฐบาลบอกมันจำเป็นต้องกระตุ้นเศรษฐกิจ แล้วคุณสิริกัญญาบอกเอาจริงคือถ้าเราย้อนกลับไปดู จี ดี พี ในช่วงสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยมันโตต่ำ มันเป็นปัญหาเรื้อรังอยู่ๆรัฐบาลจะมาปั้นว่าเอ้าเกิดวิกฤตเศรษฐกิจขึ้นมาต้องกู้เงินมากระตุ้นอันนี้เนี่ยมันแก้ได้จริงไหมแล้วระยะสั้นมันทำได้จริงหรือเปล่าเพราะฉะนั้นฝากรัฐบาลว่า ให้ใช้ข้อเท็จจริงมาบริหารประเทศอย่าใช้ความรู้สึกนะครับแล้วคุณสิริกัญญายังบอกว่าถ้าเกิดว่าร่างกฎหมายกู้เงินผ่านสภาอันนี้ก็คงต้องยอมรับความจริงแต่ว่าขั้นต่อไปมันจะเป็นปัญหาว่าอ่ะผ่านสภาได้ก็เป็นกฎหมายออกมาแล้วก็ให้อำนาจรัฐในการกู้ตังค์ใช่ไหมกู้เงินมาแต่ทีเนี้ยมันไม่มีของฟรีในโลกไงกู้เงินมาคุณก็ต้องจ่ายคืนแล้วจะทำยังไงวิธีการของรัฐบาลก็คือว่าตั้งงบประมาณกันเงินส่วนหนึ่งเพื่อใช้หนี้คืนในช่วงสี่ปีข้างหน้าหมายความว่างบประมาณที่คุณตั้งมาหรือเงินภาษีที่คุณเก็บมาได้จากประชาชนส่วนหนึ่งต้องหักไปใช้หนี้แล้วใช้หนี้ปีละหนึ่งแสนล้าน
ครับ
เพราะเราจะกู้กันห้าแสนถูกไหม
ค่ะ
ใช่
ปีหนึ่งแสนกว่าล้านบวกดอกเบี้ยอีกนะเพราะฉะนั้นกลายเป็นว่าเงินเนี่ยงบประมาณเนี่ยปีละแสนกว่าล้านปีละแสนกว่าล้านเอาไปทำโครงการได้เยอะมากนะ
อืม
อา
แต่มันจะถูกเอาไปใช้หนี้แล้วสุดท้ายเกี่ยวกับคนไทยยังไงเกี่ยวครับคุณสิริกัญญาบอกว่าไม่รู้แหละบางโครงการที่ควรจะได้ทำเพื่อประชาชน
อืม
สอรี่นะเพราะต้องเอาเงินเนี้ยไปใช้หนี้ก่อน
อืม
คนไทยก็จะไม่ได้ไอ้โครงการตรงนั้น
อันนี้คือมองไปในอนาคตนะถ้าสมมุติ
เออ
ค่ะ
ว่าผ่านมติของสภาสามวาระจริงๆนะครับ
ครับ
ก็ระหว่างนี้มีคนมาช่วยกันตรวจสอบเยอะนะฮะ นอกเหนือจากฝั่งฝ่ายค้านแล้ว นักร้องคนดังครับ คุณศรีสุวรรณจันยา ผู้นำองค์กรรักชาติรักแผ่นดิน เมื่อวานนี้ไปยื่นหนังสือกับทางผู้ตรวจการแผ่นดิน ขอให้ใช้อำนาจตามรัฐธรรมนูญ เสนอเรื่องไปที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยหน่อยซิว่า ไอ้พรบกู้เงิน ห้าแสนล้านบาท มันขัดกับรัฐธรรมนูญ ประกอบกับพรบวินัยการเงินการคลังหรือไม่นะครับโดยคุณศรีสุวรรณชี้ว่าปัจจุบันมันไม่ได้มีความจำเป็นเหตุผลเร่งด่วนอะไรที่จะต้องไปกู้เงินมาแจกเงินเหมือนตอนที่มีวิกฤตโควิด สิบเก้า มองอีกมุมหนึ่งคือรัฐบาลของคุณเศรษฐา จะไปกู้เงินมาแจกโดยออกเป็นพรบกู้เงินนั้นมันเป็นการเลี่ยงบาลีนะฮะคือสร้างภาพว่าตอบสนองนโยบายที่เคยหาเสียงเอาไว้เพื่อสร้างความนิยมทางการเมืองเท่านั้นอันนี้ในมุมของคุณศรีสุวรรณ
อืม ครับ
ส่วนนักร้องอีกหนึ่งคนครับคุณสนธิยาสวัสดีครับอดีตที่ปรึกษากรรมาธิการการกฎหมายสภาผู้แทนราษฎรไปที่กกต.ครับไปทวงถามความรับผิดชอบจากกกต.ทำไมกกต.ปล่อยให้พรรคการเมืองดำเนินการนโยบายหาเสียงที่ไม่เป็นไปตามที่แจ้งไว้กับกกต.
อืม
มันไม่ตรงปกอะที่แจ้งเอาไว้
ครับ
ซึ่งมองว่ามันเสี่ยงแล้วก็ผิดกฎหมายนะครับทั้งกฎหมายลูกว่าด้วยพรรคการเมืองแล้วก็ขัดรัฐธรรมนูญด้วยเดี๋ยวให้กกต.เนี่ยหาคำตอบมาให้ถ้าไม่มีความชัดเจนต้นเดือนหน้าครับต้นเดือนธันวาคมจะไปยื่นเรื่องให้ปปช.และผู้ตรวจการแผ่นดินตรวจสอบเรื่องนี้ต่อไปนะฮะ
ครับอ่ะเพราะฉะนั้นทั้งคุณศรีสุวรรณคุณสนธิยาแยกกันเดินแต่ร่วมกันตีเพราะสุดท้ายแล้วก็คือมองว่าที่มาของการออกกฎหมายกู้เงินมันขัดกับรัฐธรรมนูญนะครับคุณผู้ชมครับทีนี้เมื่อกี้
ค่ะ
ที่คุณสิริกัญญาบอกไม่เชื่อเลยว่าผู้ว่าแบงค์ชาติจะเป็นคนเสนอให้รัฐบาลเลือกใช้วิธีการออกพรบกู้เงินเรื่องนี้คนที่ออกมาพูดสำทับก็คือคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์นะครับบอกจริงๆนะ นโยบายหรือไอเดียเนี้ยที่นายกบอกเนี่ยมันก็มาจากผู้ว่าแบงค์ชาติจริงๆคุณจุลพันธ์บอกอย่างนี้นะครับบอกว่า แบงค์ชาติเนี่ยได้ให้ข้อแนะนำเอาไว้เรื่องของการใช้งบประมาณปกติคือถ้าไม่ออกกฎหมายกู้เงินแล้วไปดูเงินใน งบประมาณปกติที่มีการตั้งกันขึ้นมาเนี่ยคือเอาเป็นว่ามันยังมองอะไรไม่เห็นเพราะว่าตอนนี้พรบงบประมาณยังไม่เข้าสภาด้วยซ้ำมันมองอะไรไม่ออกเลยจะไปเอาตรงไหนมาใช้ยังไม่รู้สองก็คือว่าถ้าใช้เงินงบประมาณของแต่ละปีที่ตั้งตามกรอบเป็นปกติเนี่ยคุณผู้ชมครับมันก็จะไม่ได้ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจได้เพราะว่าแทนที่จะเอาโครงการเอาเงินไปลงกับโครงการรัฐเปลี่ยนใหม่เอาเงินมาอยู่ในมือของประชาชนจำนวนเงินมันเท่าเดิมเพราะฉะนั้นมันไม่ได้ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจสิ่งที่มีการเสนอมาจากผู้ว่าแบงค์ชาติก็คือว่ากู้เงินไงกู้เงินมาไอ้เงินงบประมาณก็ใช้ไปส่วนหนึ่งกระตุ้นก็ส่วนหนึ่งแต่ว่าเงินที่เป็นกู้มาอันนี้แยกออกมาเป็นอีกก้อนหนึ่งนะครับแล้วมันเป็นวิธีการที่คุณจุลพันธ์บอกว่า เป็นสิ่งที่ตรงไปตรงมาเพราะมันต้องผ่านการพิจารณาจากรัฐสภาด้วยนะครับแล้วรัฐบาลจะไม่เริ่มโครงการเงินดิจิตอลจนกว่ากระบวนการทางกฎหมายจะเสร็จสิ้นเข้าสภาหรือแม้กระทั่งมีคนไปร้องศาลรอฟังก่อนนะ
ค่ะ
ถ้าศาลรับแล้วจะวินิจฉัยหรือว่าจะตีความเนี่ย
ครับ
โน่นไม่รู้รอจนกว่าศาลจะมีคำสั่งออกมาชัดเจนเพราะถ้าเริ่มไปแล้วแจกเงินไปแล้วศาลบอกทำไม่ได้ตายเลย
อืม หนักเลย
เอาคืนยังไงอ่ะ
จะดึงกลับยังไง
ใครรับผิดชอบอันนี้ยากเลยคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นถ้ามีคนร้องหมายความว่าถ้ามีคนร้องแล้วศาลใช้กระบวนการนานเงินนี้มันก็จะดีเลย์ออกไปจนกว่า
ค่ะ พฤษภาคมปีหน้าอาจจะไม่ทันหรอก
เออถ้าเกิดถ้าร้องศาลนะ
<laughs> ถ้าร้องศาลเนาะ
เออถ้าร้องศาลก็จะเป็นแบบนี้ก็รอจนกว่าทุกอย่างจะเคลียร์เอาให้เคลียร์คลัดชัดเจนว่าทำได้แล้วค่อยเริ่มนะในลักษณะแบบนั้นแต่ทีนี้เนี่ยคุณผู้ชมครับอันนี้คือกลุ่มคนห้าสิบล้านคนที่จะได้
ค่ะ
ครับ
เงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทแต่กลุ่มคนที่ ไม่ได้ ก็คือคนที่มีเงินเก็บ ห้าแสน บาทขึ้นไป คนที่มีเงินเดือน เจ็ดหมื่น บาทขึ้นไป เมื่อกี้คุณเศรษฐาบอกแล้วว่าเข้าใจคนกลุ่มนี้เนี่ยให้มาใช้อันนี้เขาเรียกว่าโครงการ e-refund
อืม
อืม
e-refund ก็คือ ไปใช้จับไปช็อป ไปช็อปแล้วคุณก็สามารถที่จะเอาเงินตรงเนี้ยมาลดภาษีได้ แล้วก็จะได้เงินกลับคืนมาหมื่นหนึ่งเท่ากัน
ครับ
เพียงแต่ว่าอันเนี้ยเน้นคนที่มีตังค์แล้วอยากจะช็อปช่วงต้นปีหน้า
ค่ะ แต่ว่าต้องเสียภาษี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะถึงจะต้องใช้
อืม
ห้าหมื่น นะ ไม่งั้นก็ไม่ควรจะใช้นะคะ
ใช่ เออ
อ้าว คุณเผ่าภูมิโรจนสกุลนะคะ เลขานุการรัฐมนตรีคลังบอกว่ามาตรการ e-refund เนี่ยให้ประชาชนได้ภาษีคืนค่ะ ก็เหมือนช็อปดีมีคืน แต่ว่ามันจะได้มากกว่ามาตรการนี้ คือช็อปดีมีคืนรัฐบาลชุดก่อนเนี่ยช่วงต้นปี หกหก กำหนดให้คนที่มีเงินได้ เสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ไม่รวมถึงห้างหุ้นส่วนสามัญนะคะ สามารถหักลดหย่อนซื้อสินค้าบริการได้จ่ายจริงไม่เกิน สี่หมื่นแต่ว่า
ครับ
e-refund ของรัฐบาลชุดปัจจุบันเนี่ยสามารถที่จะไปซื้อสินค้าค่าบริการทุกประเภทที่อยู่ในระบบภาษีเฉพาะที่ออกไปกำกับภาษีในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์เท่านั้น รายจ่ายดังกล่าวไม่เกิน ห้าหมื่น บาท แล้วก็มาหักลดหย่อนภาษีนะคะ และภาษีที่ประชาชนได้คืนมาก็จะขึ้นอยู่กับฐานภาษีของแต่ละคน ย้ำคุณผู้ชมต้องคำนวณเนาะ คุณเสียกันเท่าไหร่
อืม
เออ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คุณจะได้หมื่นหนึ่งเ
ครับ
อืม
ท่ากับที่เขาแจกเลย ถ้า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ น่ะคุณจะได้กำไร
อืม
อ่า
เท่ากับคุณได้ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท
อืม
แต่ว่า e-refund เท่าที่ดูเนี่ยก็คือว่าให้มากกว่าช็อปดีมีคืนแต่แต่พูดกว้างๆนะ
ใช่ ใช่
ยังไม่ได้มีรายละเอียดอะไรเพิ่มเติมออกมา
ครับ
ค่ะ
คำว่าสินค้าและบริการที่ว่าเนี่ยทุกประเภทจริงหรือเปล่า
เออ
แล้วเราต้องจ่ายอีกแล้วอ่ะ
ใช่เราต้องเอาเงินไป
อ่ะ อันนี้
บางทีเราไม่อยาก
ซื้อสินค้า
นี่แหละ
ช็อปอ่ะ
นั้นมาด้วยนะ <chuckles>
นี่อันเนี้ยก็เลยก็เลยมันมันก็เลยกลับมาตรงที่บอกว่า
<chuckles>
อ๋อ e-refund เนี่ยมันจะตอบโจทย์คนที่มีตังค์แล้วเขาอยากจะใช้ตังค์ช้อปปิ้งในช่วงต้นปี
เออ
ใช่
ค่ะ
เพื่อที่จะเอาภาษีคืนแต่ทีนี้คุณผู้ชมครับ
อืม
ถ้าเทียบกันระหว่างช็อปดีมีคืนกับ e-refund ที่กำลังจะทำเนี่ย ช็อปดีมีคืนยังมีการกำหนดสินค้าและบริการบางประเภท
อาใช่
อื
ครับ
ที่ไม่สามารถที่จะเอามาลดหย่อนภาษีได้อาจจะจำได้แต่ไอ้น้ำมันเนี่ยมันเป็นข้อยกเว้นคือเติมน้ำมันตอนนั้นเอาไปลดภาษีได้
มๆ ค่ะ ได้ ๆ
แต่ สุรา
อันนั้นไม่ได้ <chuckles>
ยาสูบไม่ได้ ซื้อรถยนต์ไม่ได้นะครับ
ไม่ได้ ไม่ได้
หรือว่าซื้อทัวร์ไปเที่ยวไม่ได้
ไม่ ได้
ไปพักโรงแรมอันนี้ไม่ได้ เหล่านี้มันเป็นข้อยกเว้นของช็อปดีมีคืน
ค่ะ
แต่ถ้า e-refund บอกสินค้าบริการ คือตอนนี้พูดกว้างๆแบบนี้
ครับ
อืม
ครอบคลุมเลยไหมครอบจักรวาลเลยหรือเปล่า
อื
เออหรือว่ายังมีข้อกำหนดแบบเดิมอาจจะต้องรอฟังเพราะว่าจะเริ่มต้นเนี่ยหนึ่งมกราคมถึง
ม ๆ
ครับ
กุมภาพันธ์ปีหน้า
คือ สอง เดือนน่ะ ใช้เงิน ห้าหมื่น น่ะโอ้โฮ
ของขวัญของขวัญปีใหม่ คือถ้าเกิดว่าเอาเป็นค่าอาหารได้พี่จะ
<laughs> เอาเครียดนะ เอาจริง
เออ
ให้แชมป์พาพวกพี่ไปเลี้ยง แล้วก็เอาเงินเนี่ยมาเอาภาษีคืนนะ
เออ
อ๋อ
โอ้โฮ
เออ
โอเค โอเค
สอง เดือนใช้เงิน ห้า
เออๆ
เออ
หมื่น
อะก็อย่างต้นปี หกหก ที่ผ่านมาเนี่ย หลายคนก็วางแผนแล้ว อะ สมมุติอยากเปลี่ยนมือถือ
เออ
ค่ะ
เนี่ยรอซื้อตอนต้นปีจะได้มาช็อปดี
ได้เลยเออ
อ้อ
มีคืนอะไรแบบ
อา
เออ
นี้อะ
ค่ะ
ลองวางแผนการใช้เงินกันดูแต่ย้ำนะฮะ
ครับ
โครงการนี้ต้องเอาเงินตัวเองไปซื้อสินค้าและบริการเพื่อ
อา
เออ
ลดหย่อนภาษีนะครับ
เออ
ค่ะ
เสียเงินด้วยนะ ไม่ใช่ว่าได้อย่างเดียวนะ
<chuckles>
เออ
คุณผู้ชม อ่ะ เชื่อเหลือเกินว่าจนถึงตอนนี้ คำถามที่หลายๆคนสงสัยเกี่ยวกับแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท ยังมีอีกหลายประเด็น
เออ
วันนี้เราลองรวบรวมมาให้สักเก้าคำถามกันแล้วกัน เอาคำถามแรกนะครับ คนเขาสงสัยว่าถ้าเขาไปเปิดบัญชีร่วมกันสมมุติเป็นสามีภรรยา
เออ ครับ
นะครับ ชื่อบัญชีร่วมกันแล้วถ้ามันมีเงินฝากเกิน ห้าแสน บาท แบบนี้จะหารสอง
เออ นับยังไง
หรือจะนับรวม
อืม
นับยังไง
หรือตัดสิทธิ์ทั้งคู่อะไรแบบนี้
เออ
อันเนี้ยเดี๋ยวรอคำชี้แจง
เพราะบัญชีแบบนี้มันมีอยู่จริงแล้วเยอะด้วยนะ
ใช
ใช่
ถูก่ไหม
ๆค่ะ
สมมุติคุณ เอกับคุณ บี เปิดบัญชีร่วมกัน แล้วมีเงินฝากสัก แปดแสน
เออ
มันเกิน ห้าแสน แล้ว
ครับ
เออ
อย่างนี้จะหารสองเหลือคนละ สี่แสน แล้วได้ทั้งคู่ หรือนับรวมเป็น
เออ
แปดแสน แล้วไม่ได้ทั้งคู่
อ่า
ค่ะ
อันนี้เดี๋ยวค้างเอาไว้
คำถามแรก
อืม
อันนี้ยังไม่มีคำตอบมาฝากนะแต่หลายคนสงสัยนะฮะ
ครับ
ส่วนคำถามที่สองนะครับ ถ้าเงินในบัญชีมี ห้าแสน กว่าบาท เอาออกมาจากบัญชีก่อนได้ไหม อันนี้น่าจะตอบได้แล้วเพราะเบื้องต้นเขาบอกว่าต้องกันยายนปี
อันนี้ตอบได้
หกหก
อา ไม่ได้
อ่า
ถอนตอนนี้ไม่ทันนะจ๊ะ
ไม่ทันแล้ว
ไม่ทันแล้ว
แต่ถ้าก่อนหน้านี้อาจจะทันนะฮะ
ค่ะ
เออ
ข้อที่สาม พระภิกษุสงฆ์สามเณรได้รับสิทธิ์นี้ไหม หนึ่งหมื่น บาทนะฮะ เบื้องต้นก่อนหน้านี้มีคุณพวงเพชรชุนละเอียด รัฐมนตรีประจำสำนักนายกตอบแทน
ครับ
เพราะท่านดูแลสำนักพุทธ
อ่า
ได้
ท่านบอกว่าได้
ได้
เพราะว่าไม่ได้ตัดสิทธิ์พระ
อ่า
ถูก
ใช่
ใช่
ไหมแค่ สิบหก ปีขึ้นไปเออ
ถูกต้องข้อที่สี่ครับ รัศมีในการใช้เงินหมื่นนะครับ นอกเหนือจากต่างจังหวัดที่บอกว่าให้ใช้ได้ทั้งเขตแล้วอำเภอใช่ไหมฮะ
อ่า ครับ
กรุงเทพปริมณฑลถามต่อว่า แล้วในส่วนของกรุงเทพปริมณฑลยัง สี่ กิโลเมตรเหมือนเดิมใช่ไหม
คือ
หรือทั้งเขต
เออ คือในกรุงเทพหรือเมืองใหญ่อ่ะ มันไม่ได้มีปัญหาเพราะว่าร้านมันจะกระจุกกันค่อนข้างเยอะร้านมันจะ
เออเออ
อืม ๆ
กระจายไม่ใช่กระจุก
ใช
ร้านมัน่จะกระจายอยู่เยอะ เพราะฉะนั้นแล้วคืออ่ะกรุงเทพอาจจะใช้ว่าเป็นเขตเนาะ
ครับ
ต่างจังหวัดก็คือเป็นอำเภอ
ถูกต้องนะฮะ
น่าจะเป็นหลักเกณฑ์เดียวกัน
ส่วนข้อที่ห้าเป็นคำถามในมุมของร้านค้ากันบ้างครับ คนขายของเนี่ยเขาก็สงสัยว่า เอ๊ะ รับมาเป็นดิจิตอลวอลเล็ตแล้วจะแปลงมาเป็นเงินสดเนี่ย ในมุมของคนขายของที่ต้องไปซื้อของมาเติมเข้าร้าน เขาจะได้เงินสดเมื่อไหร่
อืม
จะได้เงินสดวันไหน เพราะเขาเป็นระบบเงินหมุน
เออ
อืม
เอออันเนี้ย
มันมันมัน มันยังไม่มีคำตอบ
ยังไม่ชัดเจน
ที่ชัดเจน แต่ว่าก่อนหน้านี้เท่าที่มีคำอธิบายก็คือว่าพอคนที่ได้มีสิทธิ์เอาเงินดิจิตอลไปใช้ตามร้านค้า
อืม
ร้านค้าก็เหมือนเก็บเครดิตเอาไว้อะ เ
แล้ว
ใช่
ก็บเครดิตแล้วก็ไปซื้อกับเจ้าใหญ่
ก็ไปซื้อ
อ่า
อืม
อีกทีนึงนะ
อ่าอ่า
ค่ะ
ร้านค้าไปซื้อกับเจ้าใหญ่มันเนี่ยเนี่ย
ครับ
นี่ นี่ นี่มีสิทธิ์เอามาใช้กันนี่
อ่า
แล้วนี่ก็เก็บอันเนี้ยเก็บเครดิตเอาไปซื้อกับแชมป์แล้วแชมป์เป็นเจ้าใหญ่
อ่า ครับ
แล้วคนที่มีสิทธิ์ขึ้นเงินคือแชมป์
อ่า อ๋อ
อา แล้วสุดท้ายก็คือผลประโยชน์ไปอยู่ที่เจ้าใหญ่
เพราะ เพราะเพราะว่าเขาอธิบายอย่างนี้ว่า
เออ
ก็นี่ไงก็ซื้อของมาเติมเข้าร้านแล้วไง
เออเออเออ
อา
เออเพียงแต่ว่าคนที่จะได้เงินเนี่ยคือคนนี้
เออเออ
ค่
ปลาย
เจ้าให
ะ
ทางอันนี้คือปลายทางนะ
ญ่คนนี้เออ
อืม
ฮะ คำถามต่อมาเหมือนกันเลยครับ ในมุมของร้านค้าเขาก็มองว่า แล้วถ้าเป็นร้านค้าที่ไม่ได้อยู่ในระบบภาษี จะเข้าร่วมโครงการนี้ได้ไหม รวมไปถึงเวลาเก็บเครดิตเอาไว้อย่างที่พี่โจบอกต้องเอาไปซื้อจากผู้ประกอบการในระบบภาษีเท่านั้นใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
อ่าอันนี้คือคำตอบ
เพราะอะไรเพราะว่ารัฐบาลเนี่ยคุณผู้ชมครับตั้งงบมาเนี่ยใช้เงิน ห้าแสน
อืม
กระจายให้คนใช้ใช่ไหม
ห้าแสนล้านนะ
แล้วเขาคิดเอาไว้ด้วยนะว่าการเอาเงินให้กับคนได้ไปใช้แบบนี้แล้วอ่ะรัฐจะมีภาษีคืนเข้ามาประมาณแสนล้าน
อ
อืม
เพราะฉะนั้นต้องเป็นร้านที่อยู่ในระบบภาษี
า
ถ้าอยู่นอกระบบภาษีไม่ได้ครับ
ค่ะ <clears throat> ไม่ได้
ใช่ใช่ใช่นะฮะส่วนข้อที่เจ็ดนะครับในมุมของคนใช้เงินนี้เอาไปซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคในห้างได้ไหม
อืม อืม
หรือต้องซื้อเฉพาะร้านค้ารายย่อยเท่านั้น
อ้าว
คำตอบก็คือได้นะ
อืม
ถ้าในห้างเขามีระบบภาษีถูกไหมฮะ
แต่ถ้าเกิดฟังนายกนะ
อืม
หรือไม่ได้
นายกบอกว่าอยากจะให้เมืองเล็กๆไกลๆได้แจ้งเกิดบ้างจำได้ปะ
อ๋อตาม
ค่ะจำ
ก่อนหน้านี้
ชุมชน
ได้
เออ
เออเออ
เออ
ถูกไหมอยากจะยังอยากให้กลับไปใช้ที่บ้านด้วยซ้ำอ่ะ
เออ แต่ถ้าคนในกรุงเทพส่วนใหญ่ก็มีห้างไง
เออ
ก็น่าจะซื้อในห้างได้
เออ ใช
แล้วสุดท้ายคนก็จะแห่ไปซื้อในห้างหมด
่ เออ
สุดท้ายเงินก็คือ
เออ
เออ
อ่ะข้อสุดท้ายอ่ะข้อที่แปดก่อนขอหวยขอหวยเกิดคำถามเอาเงินดิจิตอลนี้ไปซื้อลอตเตอรี่ในแอปเป๋าตังได้ไหม
อันนี้ไม่น่าจะได้นะ
เขาไม่ได้ห้ามนะ
หรอ
แต่ส่วนตัวคิดว่าไม่ได
แต่แต่เขาก็ยังไม่ห้ามพี่ออนบอกไม่ได้หรอ
้ คิดว่าไม่ได้
เออแต่เขายังไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้เหมือนกัน
แต่เขายังไม่ได้ห้ามเนาะ
อืม
ก็ถือว่าเป็นการซื้อสินค้า
เออ อันนี้ต้องเอาดีๆนะเพราะถ้าเกิดมีข้อห้ามว่าห้ามใช้ซื้อสินค้าอบายมุข
เออ
มันจะกลับมาตรงที่ว่าเป็นหรือ
เออ
ลอตเตอรี่
เปล่า
เป็นหรือเปล่า
ลอตเตอรี่
หรือไม่เป็น
การเสี่ยงโชค
หรือไม่เป็นหรือยัง
เออ
เออ
ไง
แล้วมันจะหมุนกระตุ้นเศรษฐกิจเหรอคะ โดยตรงเหรอ?
เออเพราะว่ามันเอาถ้าซื้อลอตเตอรี่แล้วไปซื้อมาเติมไม่ได้นะยี่ปัวเขารับไหมล่ะ
เออ ครับ เออจริงจริงจริง
เออ
เออ
อ่ะเดี๋ยวรอคำตอบที่ชัดเจนและข้อสุดท้ายอีกหนึ่งคำถามที่บอกว่าให้ขึ้นกับทะเบียนบ้านสมมุติอยู่ต่างจังหวัดก็ต้องกลับไปใช้ที่ต่างจังหวัดคำถามคือย้ายทะเบียนบ้านตอนนี้ทันไหม
เออ เออ เออย้ายไปอยู่กรุงเทพ
ถ้าจะย้ายมาในกรุงเทพเพราะว่าทำงานในกรุงเทพเพื่อจะเอาเงินหมื่นไปช้อปปิ้ง
ครับ
ทันไหมอ่ะ
อืม
มี deadline วันไหน
ครับ
อันนี้ยังไม่มีคำตอบ
ยังไม่มีคำตอบแต่ก็เป็นคำถามที่ผมว่าเออมันก็น่าสนใจ
ค่ะ
เออ
ตรงที่ว่าอยากให้มีความชัดเจนเรื่องของคำตอบด้วยคุณผู้ชม
อืม
ครับ
คือการที่ออกโครงการแบบนี้มาเนี่ยนะครับอ่ะในมุมของรัฐบาลก็คืออย่างที่บอกว่าสร้างพายุหมุนทางเศรษฐกิจเพื่อที่จะทำให้ตัวเลขเศรษฐกิจเนี่ยมันเติบโตทีนี้มันก็ต้องถามต่อเนาะว่ามันโตได้กี่ปี
อืม
อืม
หรือมันจะโตแค่ปีหน้าหรือเปล่าเพราะปีหน้าเป็นปีที่จะมีการออกโครงการนี้มาแล้วก็มีการใช้เงินใช่ไหมครับกระตุ้นให้ใช้ภายในหกเดือนซึ่งถ้ามันโตแค่ปีเดียวมันก็โตแบบสั้นๆแล้วมันจะทำให้ประเทศไทยได้อะไรก็
ครับ
เป็นเรื่องของการสร้างตัวเลข จี ดี พี ให้มันดูดีมันดูมีพลังฟื้นขึ้นมาได้แต่สำคัญคือการเติบโตในระยะยาวอันนี้สำคัญมากเพราะว่ามันจะเป็นเรื่องความน่าเชื่อถือเป็นเครดิตของประเทศด้วยนะครับคุณผู้ชมล่าสุดเนี่ยทางสถาบันจัดอันดับที่ชื่อว่า Fitch Rating ได้ออกประกาศ คงอันดับความน่าเชื่อถือของประเทศไทยที่ระดับ Triple B บวกนะครับก็ให้มุมมองเกี่ยวกับความน่าเชื่อถือของประเทศไทย Outlook เนี่ยในระดับที่มีเสถียรภาพแล้ว Fitch Rating บอกว่าเศรษฐกิจไทยจะโตอย่างต่อเนื่องอ่ะปีนี้เขาบอกว่าจะโตที่ สองจุดแแปดเปอร์เซ็นต์ ปีหน้าโตที่ สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นี่แหละไอ้ สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ต้องไปดูว่ามันโตมาจากอะไรตัวไหนที่เป็นตัวที่เป็นปัจจัยสนับสนุนให้เศรษฐกิจไทยเติบโตได้บ้าง แล้ว Fitch Rating เขาให้น้ำหนักกับเรื่องของการบริหารจัดการหนี้ภาครัฐด้วยนะครับ แล้วก็ดูว่าต่อไปเนี่ยไทยสามารถสร้างการเติบโตในระยะปานกลางได้มากน้อยแค่ไหน รวมถึงประสิทธิผลของนโยบายทางเศรษฐกิจที่ออกมาแต่ว่าถ้าเบื้องต้นดู Fitch Rating คงอันดับความน่าเชื่อถือของไทยที่ Triple B บวกก็ถือว่าอยู่ในระดับที่ดี ทีนี้อีกหนึ่งตลาดที่ไม่ค่อยดีคุณผู้ชม ตลาดหุ้นครับ เมื่อวานนี้คุณกิติรัตน์ ณ ระนองประธานที่ปรึกษานายก ต้องคุยกับทางผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย เลขาคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์ตลาดหลักทรัพย์กลต.และกระทรวงการคลัง เพราะหุ้นไทยรูดลงไปเรื่อยๆนะครับคุณผู้ชม เมื่อวานนี้เท่าที่คุยยังไม่ได้มีมาตรการพิเศษอะไรออกมา แล้ว ไปถามหาว่ามันเกิดอะไรขึ้น มันมีคำศัพท์ในเชิงเทคนิคเรื่องของการ short sell นะครับ เป็นการเก็งกำไรอะไรต่างๆเนี่ยไม่มี เพราะถ้าเกิดมันทำมันทำไม่ได้มันเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมาย แต่ทีนี้ถามว่าหุ้นไทยทำไมมันตกเยอะจัง ถ้ามองในฐานของเมื่อปีที่แล้วมันสูง หุ้นไทยปีที่แล้วมันสูง มันมาหุ้นไทยตอนนี้มันไม่ได้มีปัจจัยสนับสนุนอะไรใหม่ๆ หุ้นมันก็รูดลง ถ้าดูตั้งแต่วันที่มีการฟอร์มทีมรัฐบาลที่นำโดยเพื่อไทย หุ้นอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย
ค่ะ
ปัจจุบันนี้รูดลงมาเรื่อยๆ หลุดระดับ หนึ่งพันสี่ร้อย จุดลงไปแล้วนะครับคุณผู้ชมครับอ่ะดูหุ้นไทยเมื่อวานนี้กันหน่อย หุ้นไทยเมื่อวานนี้ปิดตลาดครับคุณผู้ชมที่ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบเจ็ดจุดหนึ่งสาม จุดนะครับ ปรับลดลงมาเนี่ยค่อนข้างเยอะเหมือนกันคุณผู้ชมครับ แล้วก็มีมูลค่าอันนี้ ไม่ใช่ของเมื่อวาน อันนี้มันรอบต่ำสุดใน สาม ปี ดัชนีหุ้นไทยที่ปิดเมื่อวานนี้ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบเจ็ดจุดหนึ่งสาม จุดนะครับ หรือว่าปรับลดลงมา สองจุดสี่สี่ จุด มีมูลค่าการซื้อขาย สี่หมื่นหกพันหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด จุดนะครับ แล้วตลาดหุ้นเมื่อวานนี้ตั้งแต่เปิดเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะผันผวนอยู่ในแดนลบตลอดทั้งวันครับ